ครับ ใน หัวข้อตอนนี้นะครับ ก็อย่างที่คุยให้พวกเราฟังไว้นะครับ ว่าจะมาแสดงตัวอย่าง ของการทำงานในระบบ grid ให้พวกเราฟังนะครับ มันมีคำถามต่อเนื่องจากการบรรยายก่อนหน้านะครับ ที่ผมเล่าให้พวกเราฟังเรื่องของการใช้ระบบเทรดแบบ grid นะครับ ทีนี้อย่างที่เรียนคือผมพยายามจะพูดให้ฟังเสมอว่าตัวผมเองเนี่ยเป็นนักพัฒนาเป็น developer นะครับบางทีเนี่ย การที่เรามีไอเดียมีความคิดมีกลยุทธ์ต่างๆเนี่ยการทดสอบทดลองของจริงเนี่ยมันช่วยทำให้เราเห็นภาพมากขึ้นนะครับ และทำให้พวกเราเนี่ยเข้าใจในความ เป็นไปหรือว่าเห็นรูปแบบนะครับในการอธิบายได้ดีมากขึ้นโดยอันนี้แค่พูดเบื้องต้นนะฮะเพราะว่าในความเป็นจริงเนี่ยถ้าเราอยากจะดูผลเชิงการทดสอบสถิติ หรือการทำ simulation ขั้นสูงเนี่ยมันก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับเพียงแต่วันนี้เนี่ยคงไม่ได้มาพูดในจุดนั้น แต่จะมาอธิบาย concept นะฮะก็เลยจะลองใช้ ภาพของการแสดงกราฟิกแสดงผลให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ในเบื้องต้นที่เราเห็นนะครับ ผมก็มีตัวอย่างโปรแกรม ที่จะใช้ก็คือตัวที่เป็น grid นะครับ ของใน MetaTrader 4 นะครับนี่หลักการทำงานนะฮะอย่างที่บอกคือ grid เนี่ยผมจะเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะเรื่องแรกคืออย่างที่บอกเราจะให้ดู concept การทำงานของ grid ก่อนมันมีคำถามหนึ่งนะครับ ที่น้องท่านหนึ่งถามผมไว้ว่าการใช้ grid เนี่ยมันจำเป็นต้องซื้อแบบสวนทิศทางนะครับ หรือสวนการเคลื่อนที่ของราคาอย่างเดียวหรือเปล่านะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็น point ที่ดีนะฮะแล้วอยากจะบอกว่า วันนี้จะอธิบายให้ฟังแล้วก็ให้ดูตัวอย่างของจริงไปเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต run ตัวทดสอบหรือตัว simulation นะครับ ตัวที่เป็น back testing นะครับ จะได้เห็นภาพมากขึ้นนะ อันนี้ตัวอย่างนะครับ ลอง run ดูนะครับ นะครับ อันนี้คือตัวอย่างที่เป็นโปรแกรม อันนี้คือ เป็นตัวโปรแกรมเทรดหรือเป็น robot เทรดจริงๆที่ผมใช้อยู่นะครับ แต่อย่างที่บอกผมจะเอามาตัวอย่าง concept มาให้ดูว่า grid เนี่ยมันจำเป็นต้องซื้อสวนทิศทางหรือเปล่านะครับ โดยหลักการง่ายๆครับ เดี๋ยวขออนุญาตโหลดตัว template มาก่อนจะได้ดูง่ายขึ้น หลักการง่ายๆนะครับ คือ ตอนทำงานนี่นะครับ จะเห็นว่าราคามันก็จะเคลื่อนที่ขึ้นลงไปมานะครับ การเทรดเนี่ยนะฮะถ้าเราจะเทรดแบบระบบ grid เนี่ยนะครับ บางครั้งการเข้าซื้อหรือว่า method ในการซื้อเนี่ย บางคนยังเข้าใจว่ามันต้องซื้อเมื่อมีการ เปลี่ยนทิศทางนะครับ หรือว่าตรงข้ามกับทิศทางหลักเสมอ แต่ความเป็นจริงเนี่ยมันใช้อะไรก็ได้นะฮะต้องเข้าใจประเด็นนี้ดีๆนะครับ มันไม่จำเป็นเสมอไปที่ต้องซื้อสวนทิศทาง เราจะซื้อตามทิศทางการเคลื่อนที่ราคาก็ได้นะครับ อย่างในภาพนี้นะครับเรา concept ของ grid คือเราจะสะสมออเดอร์ตามโครงสร้างของตารางหรือช่องที่เราดีไซน์ไว้นะครับนี่มาดูตัวอย่างนะครับ นี่ราคามันลงเนี่ยนะฮะ ข้อดีคือถ้าเราซื้อ ตามทิศทางราคาเนี่ยเวลาราคามันตรงกันข้าม เช่นตอนนี้เราจะซื้อเฉพาะหน้า buy คือต้องการจะซื้อสะสม ถ้าราคามันลงเลยนะฮะถ้าเราไปซื้อสวนเนี่ยข้อเสียข้อจำกัดนะฮะคือมันก็ทำให้เราต้องเสียทรัพยากรคือออเดอร์ที่ค้าง แล้วก็ทำให้เกิด จำนวนดอดาวที่โตขึ้นนะครับ แต่อย่างที่บอกคือถ้าเราซื้อตามแนวโน้มตามทิศทางราคา หรือตามการเคลื่อนที่ของราคาเนี่ยข้อดีอย่างหนึ่งคือถ้าราคามันมีการปรับตัวหรือมี พลังหรือมีแรงในทิศทางบวกเนี่ยแล้วเราซื้อตามแรงแล้วเนี่ยเราจะได้benefit ในแง่ของการได้กำไร แล้วก็ได้ข้อดีคือเราไม่จำเป็นต้องใช้ทรัพยากรที่ มากนะครับ ข้อที่ 2 คือเราจะได้discount จากการปรับต้นทุนนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวลองดูตัวอย่างจะเห็นภาพมากขึ้นนะฮะ ขออนุญาต run ไปเรื่อยๆแล้วพูดไปแล้วกันนะครับ ภาพนี้จะเห็นนะครับ หลักการอย่างที่บอกมันมีโครงสร้าง grid อยู่ อันนี้ผมทดสอบในออสเตรเลีย USD นะครับ คือผมต้องการจะซื้อออสเตรเลีย USD เก็บไว้นะครับ เพราะว่ามันมีเรื่องของ swap ด้วย มีเรื่องของการวางแผนในการเทรดด้วย แต่อย่างที่เรียนเราก็สร้างระบบ grid ขึ้นมา พอเราสร้างระบบ grid ขึ้นมาจะเห็นว่ามันก็จะมีรูปแบบของโซนนะครับต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็จะดีไซน์ขนาดเอาไว้นะครับ แต่อย่างที่เรียนคือถ้าเป็น grid แบบ ธรรมดาแบบอดีตแบบโบราณเนี่ย การซื้อหน่อยต้องซื้อทุกทุกโซนนะครับ เราก็คำนวณว่าแต่ละโซนจะซื้อเท่าไหร่ แต่อย่างที่บอกคือพอเราทำ robot trade เนี่ยเราพยายามทำให้มันฉลาดขึ้นนะครับ ให้มันมีความสามารถในการคิดมากขึ้น มันก็จะเอาเทคนิคเรื่องของ quant เข้ามาใช้ ดังนั้นเนี่ยการเทรดมันจะเห็นว่าถ้าพฤติกรรมราคามี volatility ที่สูง มีกำลังในการเคลื่อนที่แรงเนี่ยแทนที่เราต้องไปซื้อสวนเก็บสะสมเนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะใช้ความได้เปรียบตรงนี้มาช่วยในการเทรดนะครับลองดูตัวอย่างเดี๋ยวไปเร็วนิดนึงนะฮะจะเห็นว่ามันก็จะเคลื่อนที่แล้วก็จะเก็บไปเรื่อยๆ แน่นอนว่าถ้ามันทิศทางขึ้นมันได้กำไร มันก็จะทำกำไรนะครับ ถ้าทิศทางที่ลงมาอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นนะครับว่าถ้า การลงด้วยความแรงหรือว่าการลงด้วย volatility ที่สูงเนี่ยนะคุณจะเห็นว่ามันจะไม่พยายามเข้าไปสวน เพราะว่าถ้าเราเข้าไปสวนเนี่ยแปลว่าเราก็ต้องซื้อในราคาที่แพงแล้วก็จะถูกกำลังตลาดดึงนะครับ แต่ถ้าเรารอให้มันเกิดสภาวะคงตัว เช่น volatility มันต่ำนะครับ หรือว่าทิศทางราคามันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ว่า เหมาะสมกับการซื้อของเรา เช่นเราต้องการจะ buy ทิศทางมันกลับขึ้นมา เราค่อยซื้อเนี่ย ข้อดีอย่างหนึ่งคือ มันก็ทำให้เราประหยัดต้นทุนตรงนี้ไป เราจะเห็นว่าโซนตรงนี้นะฮะ เราก็จะได้ราคาที่ ดีกว่าการที่เข้าไปนั่งไล่ซื้อสวนนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งของการ buy อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เช่นเดียวกันอันนี้ชัดเจนเลยเห็นไหมฮะ คือถ้าเป็นระบบ grid แบบที่เรียกว่าต้องซื้อสวนทิศทางราคาเนี่ยคุณจะเห็นว่าราคาลงเราก็พยายามจะรีบซื้อรีบซื้อเพื่อเก็บเข้าไปในนะครับตามรูปแบบเดิม หรือเช่นรูปแบบเดิมที่มีการใช้พวกที่เป็น pending order เช่นอาจจะสร้างตัวที่เป็นlimit order หรือเป็นตัว stop order ไว้เพื่อซื้อ เช่นถ้าเป็นภาพนี้ก็จะมีการตั้งพวกที่เป็น buy limit เพื่อดักไว้ แต่คุณจะเห็นว่าถ้าเราตั้ง pending order เนี่ยเราไม่รู้ว่าจะตั้งราคาไหนที่เหมาะสมถูกไหมฮะเราจะตั้งราคาที่คงที่ไว้แล้วก็มักจะได้ต้นทุนที่แพง แต่ถ้าเราใช้ระบบที่เป็น algorithm trading ที่เป็น quant เนี่ยคือสามารถคำนวณคุณสมบัติของราคาหรือพฤติกรรมราคาได้เนี่ยคุณจะเห็นว่าราคาลากลงเนี่ยนะถ้าเราซื้อสวนเนี่ยมันจะกิน ดอดาวของเรานะแล้วก็จะกินทรัพยากรของเรา เดี๋ยวเรารอให้มัน มีพฤติกรรมราคาที่เหมาะสมแล้วเราเข้าไปซื้อเนี่ยคุณจะเห็นไหมครับว่าเราจะได้ต้นทุนที่ถูกนะครับ แล้วก็ประหยัดการสูญเสียหรือ loss ตรงนี้ไปด้วยนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เราก็สามารถจะซื้อสะสมหรือรวบโซนได้ภาพเมื่อกี้จะชัดเลยนะครับ เห็นไหมครับ เราไม่มีทางรู้นะตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้น ตรงนี้คือสิ่งที่มันเกิดกรณีที่มันมีอีเวนต์มีการปรับ อัตราดอกเบี้ยมีอะไรต่างๆ จะเห็นว่าแน่นอนว่าเรามีออเดอร์สะสมอยู่ด้านบนนะครับ แต่ถ้าเป็นคนเทรดปกติเนี่ย คุณอาจจะพบว่าพอมันลงมาอย่างเงี้ย มันมักจะมีการซื้อแบบที่เรียกว่าสวนหรือว่าถัวเฉลี่ยตามโซนต่างๆ ซึ่งมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันทำให้เราเสีย ใช่ไหมครับ ตรงจุดนี้ที่ลงมาเนี่ยเยอะมากนะครับ ถ้าเราไปซื้อสวนในต้นทุนเราก็จะแพง เช่นเดียวกันถ้าเราใช้ระบบเทรดที่เราซื้อตามทิศทางราคาเราสามารถจะคำนวณพฤติกรรมราคาได้ว่าตอนนี้มันยังอยู่ในภาวะที่มีแรงขายมากกว่าแรงซื้อ เราก็พยายามไม่ไปสวนมัน เราก็ปล่อยให้มัน คงตัวหรือ volatility มันเข้าสู่ภาวะปกติ แล้วก็ทำการซื้อนะครับแล้วก็จะมีการซื้อแบบรวบโซน โดยมีการสะสมออเดอร์ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะมันก็ทำให้มีความได้เปรียบและจุดที่ซื้อตรงนี้มันก็จะมี discount นะครับพอราคาตีกลับขึ้นมาเนี่ยคุณก็จะเก็บกำไรต่อไปได้ อันนี้ผมเอามาแสดงให้ดูในส่วนแรกนะครับ ส่วนที่บอกว่าเราไม่จำเป็นต้องซื้อสวนที่ทางราคาเสมอไปในการเทรด grid นะครับ แล้วอันที่2นะครับ อยากให้พวกเราดูภาพนะครับ ข้อที่2นะ ระบบ grid เนี่ยบางคนเนี่ยเข้าใจว่ามันต้องเป็น martingale หรือว่าเป็นการซื้อแบบทบ ล็อตหรือเพิ่มออเดอร์ ในความเป็นจริงไม่จำเป็นเสมอไปนะครับ มันอยู่ที่กลยุทธ์ในการออกแบบนะครับ ว่าเราออกแบบยังไง การคนที่เข้าไปซื้อทบหรือซื้อเพิ่มออเดอร์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาพยายามต้องการที่จะใช้ความได้เปรียบของการ ลดของราคาเพื่อ อาจจะรีบ หยุดการขาดทุนหรือว่าอาจจะอะไรก็แล้วแต่ แต่อย่างที่เรียนถ้าเราวางแผนระบบเทรดไว้เนี่ยให้มันเป็นรูปแบบที่ชัดเจนนะครับ สอดคล้องกับการบริหารเงินเนี่ย การเทรดเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปทำ martingale หรือว่าเบิ้ลล็อตเสมอไปนะครับ ก็จะเห็นภาพนี้นะครับ ราคามันลงเนี่ยแน่นอนมันจะดึงตัว equity เราลงไปนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเทรดด้วยออเดอร์ที่เหมาะสมแล้วเราออกแบบไว้ เช่น อันนี้เราเทรดเนี่ย เราพยายามออกแบบออเดอร์ให้มันเหมาะสมไว้เนี่ยนะครับ ไม่มากจนเกินไปไม่น้อยจนเกินไปเนี่ย มันก็จะไม่ทำให้มีผลกระทบนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะถือออเดอร์ ในระยะยาวได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนั้นก็ตอบคำถามที่2ของน้องเทรดเดอร์นะครับ ว่าการใช้ grid เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้อง martingale หรือเบิ้ลล็อตนะครับ อันนี้ไม่จำเป็นต้องเบิ้ลล็อตนะครับ อันนี้จะเล่าให้ฟังคือไม่ต้องเพิ่มล็อตเบิ้ลล็อตคูณล็อตอะไรที่มันเกิดขึ้นนะครับ อีกอันหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกคือ grid เนี่ยเราจะเห็นว่าการเทรดเนี่ยนะครับ มันมีการกระจายความเสี่ยง หรือการกระจายออเดอร์ไปในตัวด้วยนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับการที่เราคำนวณโครงสร้างของ grid เอาไว้ว่าเราจะคำนวณยังไงนะครับ เช่น สมมุติว่าถ้าเราวางโซนไว้โซนละ2ไม้นะครับดังนั้นการเข้าออเดอร์เนี่ย ในจุดที่ได้เปรียบเนี่ยมันก็จะเป็นการกระจายต้นทุนของเราไปในตัวนะครับ จะเห็นภาพนี้นะฮะ grid เนี่ยข้อคือจากที่ผมจะเล่าให้ฟังว่า grid เนี่ยไม่ใช่สุดยอดวิเศษอะไรเหมือนที่หลายคนเข้าใจหรือว่าไป present จนมันเกินความเป็นจริง ที่เราเชื่อจนเกินจริงไป นะครับโดยเฉพาะคนที่เขาขายพวกระบบเทรด EA อะไรที่มันแบบเวอร์ๆนะพูดตรงๆคือ grid มันก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งมันมีข้อจำกัดในตัว โดยเฉพาะข้อจำกัดที่เกิดจากการกระชากการเปลี่ยนแปลง volatility ที่แรงมากๆ เป็น strong movement หรือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรง การไปซื้อ แล้วเจอสภาวะแบบนั้นเนี่ยมันมักจะมีข้อจำกัดนะครับ แต่อย่างที่บอกคือข้อได้เปรียบของ grid อันนึงที่เด่นชัด แล้วก็เป็นโมเดลที่ปัจจุบันเนี่ยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะแตกแขนงไปสายอะไรก็ตามเนี่ยก็คือเรื่องของการเล่นกับการเคลื่อนตัวในสภาวะของพื้นที่ในกรอบ ในโซนที่มันมีความได้เปรียบดังนั้นการเคลื่อนที่ไปมาจะเห็นว่าอย่างตัวนี้ผมดีไซน์ให้ระบบเทรดเนี่ยมันคำนวณขนาดของ grid ในการเข้าแบบ dynamic นั้นผมถึงเรียก grid ตรงนี้ว่าเป็น dynamic grid ดังนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เรา ไม่ใช่ linear grid นะครับมันไม่จำเป็นที่ต้องซื้อทุกโซนเท่ากันอย่างเช่นตัวนี้ดีไซน์ไว้โซนสูงสุดประมาณ 3 ไม้ ไม่ใช่ว่าทุกโซนต้องเข้า 3 ไม้ 3 ไม้หมด ไม่งั้นมันก็จะเกิดการเสียเปรียบในกรณีบางกรณีนะครับ แต่เช่นเดียวกันนะฮะถ้าพฤติกรรมราคามันสอดคล้องกับกลยุทธ์เห็นไหมที่ผมเล่าให้ฟังเหมือนว่าการเป็น quant หรือเป็นการใช้ quantitative method เนี่ยคือการเล่นกับข้อมูล นะครับ ข้อมูลเนี่ยเป็นของที่มีประโยชน์นะครับ คุณดูให้เข้าใจคุณใช้เป็นเนี่ยมันจะสร้างให้เหมาะกับกลยุทธ์ได้ แล้วพอเราเห็นนะครับพฤติกรรมราคามันเข้าโซนอย่างเงี้ยตรงนี้คือข้อได้เปรียบของ grid เนี่ย grid มันก็ทำการทำงานให้ถี่ขึ้นทำงานให้มากขึ้นเพื่อทำการสะสมแล้วก็ทำรอบ นะครับ ตรงนี้คือการเอา volatile มาใช้กับ grid แล้วคุณจะเห็นว่าจุดที่ volatile สูงนะครับที่มีสภาวะแรงที่ไม่สมดุลเนี่ย grid ต้องปรับตัวให้ได้ ไม่ใช่ว่าไปต้านไปฝืนหรือว่าไปทำอะไรที่มันสวนกับสภาวะของพฤติกรรมตลาด มันก็ทำให้ grid ประเภทนั้นอ่อนแอแล้วก็ล้มไปนะครับ คุณจะเห็นได้จาก balance curve drawdown หรือว่าการล้างพอร์ตต่างๆนะครับ แล้วจะเห็นนะครับภาพนี้พอมันปรับตัวได้เนี่ยเข้าสู่สภาวะโซนอย่างเงี้ยมันก็จะเก็บ cash flow ไปเรื่อยๆนะครับต่อให้มันอยู่ในโซนนี้สัก นานแค่ไหนเนี่ยมันก็สามารถทำงานได้ เช่นเดียวกันนะเห็นไหมครับ บอกแล้ว grid ไม่ใช่ของวิเศษ พอคุณเจอสภาวะตลาดที่เปลี่ยนแปลงแบบรุนแรง หรือมีกำลัง บางอย่างที่ไม่สมดุลเข้ามาเนี่ย จะเห็นไหมครับว่ามันมีการดึงระยะลงมากว้างเลยไหมครับ ถ้าเป็น grid แบบดั้งเดิมโบราณที่คุณเห็นกันเนี่ย มันก็ต้องมีการซื้อสะสมทุกโซนเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้คือข้อเสียไหม ข้อเสียนะครับ เพราะเราจะเห็นว่าดอดาวมันจะเกิดสูงมาก เพราะว่าเราต้องไปเข้า ซื้อสะสมสะสมตรงนี้ตลอด แต่ในความจริงเนี่ยพอเราสร้างระบบ grid ให้มันเป็น quant ที่มันฉลาดขึ้นเนี่ย คุณจะรู้ว่าพฤติกรรมราคาแบบไหนที่มันได้เปรียบ นะครับ ดังนั้นเนี่ยจุดนี้เราจะเห็นว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องเอาเงินเข้าไปใส่ เราสามารถจะวิเคราะห์แล้วก็ไปซื้อแบบรวบทีเดียวนะครับ จากแต่ละโซนแต่ละช่องเนี่ยที่จุดที่มีราคาที่มี discount สูงสุดได้ในการเทรด ตรงนั้นนี่คือข้อดีของระบบ grid แบบใหม่นะครับ ที่เป็น quantitative grid ที่มันสามารถทำงานได้ ได้เปรียบนะครับ แล้วคุณจะเห็นว่า ไม่ว่าพฤติกรรมราคาจะเป็นแบบไหนเนี่ย ถ้ามันมีการดีไซน์แล้วคำนวณพฤติกรรมราคานะครับ โดยเฉพาะ grid รุ่นใหม่ที่เป็น robot trade ที่ใช้ Machine Learning เนี่ย นะครับผมพูดเรื่องนี้ไปกับบางคนก็บอกว่ามันไม่มีประโยชน์มันใช้ไม่ได้จริง แต่ในความเป็นจริงเนี่ยคือผมเนี่ยพัฒนาแล้วก็ทำอยู่นะครับแต่ก็ไม่อยากพยายามไป defend ตรงนี้มากเพราะขี้เกียจไปอะไรมาก แต่จะบอกว่าเราทำจริงเราใช้จริงเนี่ยการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยสำคัญ พอเรารู้ว่าพฤติกรรมข้อมูลเป็นยังไงเนี่ยฮะเราสามารถจะใช้ตรงนั้นเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนาต่อไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ มันไม่ใช่ว่าเราจะเน้นแต่เครื่องมืออย่างเดียวนะครับ หรือเน้นแต่แค่กระบวนการอย่างเดียว ทุกอย่างมันต้องประสานกัน แล้วอย่างในภาพนี้จะพบว่าเราเข้าออเดอร์ต่างๆเนี่ยจำนวนออเดอร์ที่เข้าเนี่ยผมให้ดูนิดนึงนะฮะมันสอดคล้องกับโมเดลของ Risk Management และ Money Management ซึ่งตรงนี้เราเอาเรื่องของ Machine Learning มาใช้ คือมันจะต้องปรับโมเดลของการใช้ จำนวน position size เนี่ยให้เหมาะกับพฤติกรรมของตลาดด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยเราใช้การเทรดที่มี position size รวมใหญ่ หรือว่าใช้จำนวนล็อตสะสมที่ใหญ่ไป แข่งไปต้านกับพฤติกรรมของราคาที่ไม่เหมาะสม มันก็ทำให้เราเสียสภาวะของการขาดทุนนะครับ หรือเสี่ยงต่อการต้องถูกลาก เจอดอดาวที่มาก เจอการ burn equity ที่มากนะครับ ภาพนี้เอามาให้ดูเพราะว่าจะให้เห็นว่าพฤติกรรมราคานะครับ มันเปลี่ยนไปการเข้าออเดอร์ก็เปลี่ยนตาม ตรงนี้คือสิ่งที่เรียกว่า Dynamic Grid แม้กระทั่งกระบวนการตั้งจุด stop หรือว่าการตั้งจุดทำกำไร target price เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนแผนหรือแปรผันไปตามพฤติกรรมราคาด้วย ตรงนี้คือสิ่งที่เรียกว่าเป็น quant grid หรือเป็น dynamic grid รุ่นใหม่ที่คุณจะเห็นนะครับในตลาดในโมเดลของพวกที่พัฒนาทางด้านนี้จะใช้ประเภทนี้เยอะนะครับ แล้วบวกกับความได้เปรียบในการจัดกลยุทธ์ เช่นเขาก็ไปเทรดในสินค้าที่มันมี discount หรือไปเทรดในสินค้าที่สะสมที่มันมีประเภทที่เรียกว่ามีswap เป็นบวก หรือมีกำไร มันก็ทำให้ระบบพวกนี้มันมีความได้เปรียบ คือสามารถจะเล่นกับ volatile ซึ่งเป็นจุดเด่นของ grid อยู่แล้วนะครับ ถ้าคุณทำ grid แล้วไม่เข้าใจ volatile เนี่ยทำไปก็ไม่ work นะครับ หรือแม้กระทั่งใช้ความได้เปรียบในการเทรดในสินค้าบางประเภท เช่น การตั้งกลยุทธ์ประเภทที่เป็นarbitrage นะครับ อาจจะตั้งเป็น layer 2-3 layer แบบคำนวณที่ให้มันมีการประสานงานกัน หรือว่า มีการ จัดการร่วมกันก็ได้นะครับ มันพลิกแพลงได้หลากหลายนะครับนี่เป็นสิ่งที่อยากจะเล่าให้ฟัง แล้วคุณจะเห็นนะครับว่าการเข้าออเดอร์เนี่ยไม่ใช่เข้าทุกช่องนะครับ มันจะมีการปรับตามสภาพของ พฤติกรรมราคานะครับ แล้วก็มีการปรับสภาพตามสภาวะโซนที่เราสร้างไว้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เล่าให้ฟังนะ สุดท้ายนะครับ อยากจะบอกอีกเรื่องหนึ่งคือตัว grid เนี่ยนะครับ ไม่ได้ใช้เทคนิคนะครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นการเล่นกับ price แล้วก็ price level เป็นหลัก ดังนั้นเนี่ยนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของมันคือมันก็ไม่จำเป็นต้องไปกังวลเรื่องของการ จัดวางเชิงเวลา คุณจะเห็นว่า grid ผม run เนี่ย time frame 1นาทีนะครับ แล้วผมเชื่อว่าการเทรดแบบคนหรือว่ามนุษย์เทรดเนี่ยไม่มีใครสามารถจะไปเทรดค่าเงินใน time frame 1นาทีได้ เพราะว่ามันค่อนข้างผันผวน หรือเทรดได้มันก็จะต้องค่อนข้างจะใช้พลังเยอะ แต่ตัวที่เป็น robot trade หรือเป็น grid trading เนี่ยมันไม่ได้มองเหมือนมนุษย์นะครับ มันสามารถจะ process ข้อมูลจำนวนมหึมาในเวลาอันสั้นได้นะครับ เราก็ใช้ cloud server มาช่วย มันก็สามารถจะจัดการข้อมูลบริหารข้อมูลหรือว่า หาสภาวะบางอย่างได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นข้อดีของการใช้ algorithmic trading หรือว่า robot trading นะครับ โดยเฉพาะในรุ่นใหม่ในยุคใหม่เนี่ยที่มันเป็นสภาวะการเทรดที่มีความถี่สูง หรือแม้กระทั่งพวกที่มันใช้ machine learning เนี่ยนะครับ ตรงนี้จึงเป็นสิ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังว่าตลาดมันจะยิ่งเจอสภาวะของความผันผวนมากขึ้นไปคนก็พยายามพัฒนากลยุทธ์ให้ใช้ประโยชน์จากความผันผวนหรืออยู่รอดในความผันผวนนั้น ดังนั้นนะครับสุดท้ายเนี่ย การปรับตัวจึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เอามาให้ดูว่าการเทรดมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เนี่ยอย่างที่เรียนนะครับว่าออเดอร์ที่ใช้เนี่ยก็จะไม่ถี่นะครับ แล้วก็จะเหมาะสมคือเราจะไม่มีการ เทรดแบบ over trading นะครับ แม้กระทั่งจะเทรดในความถี่แต่มันก็จะมีการเก็บ volatile ออกไปเรื่อยๆนะครับ นี่ผลการทดสอบผมคงไม่มานำเสนอนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ประเด็นในวันนี้นะ วันนี้จะมาตอบคำถามน้องๆเทรดเดอร์เฉยๆว่าในประเด็นในเรื่องของ volatility กับ grid เป็นยังไง ประเด็นเรื่องของ dynamic grid ที่เล่าให้ฟังเป็นยังไง แล้วก็ประเด็นในเรื่องของการใช้ เทคนิคในการบริหารเงินที่ว่า grid เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้อง double lot หรือ martingale เสมอไปนะครับ ส่วนข้อที่ 4 นะครับสำคัญมากนะ grid ไม่จำเป็นที่ต้องซื้อสวนทิศทางราคานะครับจะเห็นภาพนี้ grid trading mode เนี่ยนะครับเป็น follow ราคา แล้วใช้ความได้เปรียบของ momentum หรือ energy ของราคาเนี่ยมาช่วยในการ ปรับต้นทุนหรือใช้ เป็นบวกกับการเทรดก็ได้นั้นนะครับอย่างที่บอกคือ grid เนี่ยมันง่ายมากไม่ซับซ้อน แต่คนนำไปใช้เนี่ยถ้าเรามีความเข้าใจ มีความชำนาญในการดีไซน์ในการสร้างกลยุทธ์เนี่ยมันจะพลิกแพลงได้ไม่รู้จบนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ผมจะเล่าให้ฟังว่าผมทำแล้วผมก็ศึกษาจริงๆนะครับ แล้วก็ทำอะไรมาหลายอย่างนั้นก็พยายามจะเอาตัวอย่างมาให้ดูว่าสิ่งที่เราคิดหรือเราสร้างขึ้นมาเป็นไอเดียเนี่ยนะครับ ลองหัดที่จะทดลอง หัดที่จะไปลองใช้ไปทดลองทำดู มันอาจจะเห็นผลหรืออาจจะเห็นมุมมองที่แตกต่างไป แล้วก็เกิดเป็นองค์ความรู้ใหม่ๆก็ได้นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ขออนุญาตเอาไว้เท่านี้นะครับ ก็ตอบคำถามครบถ้วนนะที่ค้างไว้ในสำหรับเมื่อคืนก่อนนะครับ ก็เอาเป็นว่าคิดว่าพวกเราคงจะเห็นภาพมากขึ้น ส่วนอย่างที่เรียนนะครับว่าผล การทดสอบการ backtest เนี่ยผมไม่ได้มานำเสนอเพราะว่าตัวนี้เป็นแค่ simulation ง่ายๆ การทดสอบระบบจริงเนี่ยผมจะใช้ที่เป็น quant platform นะครับ จะ advanced แล้วก็จะละเอียดกว่านี้เยอะ แล้วก็อย่างที่เรียนคือว่ามันไม่ใช่ประเด็นที่จะต้องมานำเสนอ คือผมไม่ได้อยากจะบอกให้ทุกคนเปลี่ยนมาใช้ grid เพราะ grid มีข้อจำกัดนะครับ grid มีข้อเสีย แต่เราพยายามพัฒนาระบบ grid ให้มันมีความได้เปรียบ มีความเหมาะสม ดังนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยตอนไปทำระบบจริงเนี่ยเราก็ต้องไปทดสอบกับตลาดจริงก่อน อันนี้เป็นแค่การ simulation กับ back testing นะครับ ไม่ได้clean ข้อมูลอะไรเพราะใช้ข้อมูลแค่เดือนเดียว แต่คุณจะเห็นว่าจำนวนออเดอร์มันเยอะเพราะผมเทรดในระดับ 1 นาที หรือว่าผมไม่ได้สนใจเรื่องของ time frame นะครับ เป็นความถี่ที่สูงในการเทรดนะครับ โอเคนะครับ ก็จะจบนะไว้เท่านี้นะครับ คงได้ประเด็นได้ไอเดียพอสมควรนะครับ ก็เอาเป็นว่า โอกาสหน้าแล้วกันนะครับ ก็จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ในเรื่องของระบบ grid ต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ